สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คิดฮอดอีแม่ Channel คลิปนี้นำสาระความรู้เกี่ยวกับการไม่ชอบรูปร่างหน้าตาของตัวเอง แล้วเรากำลังเป็นโรคจริงหรือเปล่ามาฝากกันนะครับ หลายท่านอาจจะมองหน้าตัวเองในกระจก แล้วก็ไม่ค่อยที่จะชอบหน้าตัวเองเท่าไหร่นะครับ คิดว่านั่นก็ไม่ดี นี่ก็ไม่เหมาะ มีตังเมื่อไหร่นะ จะศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงหน้าตาให้สมใจไปเลย ทว่าลองทำศัลยกรรมก็แล้ว ปรับเปลี่ยนหน้าตาตัวเองไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ ก็ยังชอบคิดว่าตัวเองไม่สวยนะครับ บางทีก็ไม่หล่อ อยู่ดีแบบนี้ต้องเช็คอาการสักหน่อยนะครับว่าเราป่วยเป็นโรคชอบรูปร่างหน้าตาตัวเอง หรือที่เรียกว่า Body Dysmorphia โรคทางจิตเวชชนิดหนึ่งอยู่หรือเปล่านะครับ โรคไม่ชอบรูปร่างหน้าตาตัวเอง หรือว่าศัพท์ทางการแพทย์เรียกว่าโรค Body Dysmorphia Disorder หรือตัวย่อว่า บี ดี ดี ก็คือภาวะที่เรามีความคิดหมกมุ่นอยู่กับรูปร่างหรือรูปลักษณ์ของตัวเองนะครับ คิดไปเองว่าไม่สวย ไม่หล่อ หรือว่าหน้าตาน่าเกลียด ส่งผลให้ผู้ป่วยหรือว่าเราเองเนี่ยมีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากนะครับ จนอาจจะกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ ซึ่งทางจิตแพทย์เขาได้จัดโรคไม่ชอบรูปร่างหน้าตาของตัวเองไว้ในกลุ่มของโรคย้ำคิดย้ำทำนะครับ เนื่องจากว่าผู้ป่วยจะย้ำคิดว่าตัวเองหน้าตาไม่ดีอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ย้ำบ่อยๆนะครับว่าทำบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงหน้าตาของตัวเองให้เป็นที่พอใจ หรือบางคนอาจจะย้ำทำด้วยการส่องกระจกบ่อยๆ หรือว่าถามคนอื่นย้ำๆว่าเราสวยไหม เราหล่อไหม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับโรคไม่ชอบรูปร่างหน้าตาของตัวเองนี้นะครับ มันจะเกิดจากอะไร ทางจิตแพทย์เขาได้จำแนกสาเหตุของโรคไม่ชอบรูปร่างหน้าตาของตัวเราเองไว้ดังนี้นะครับ ก็คือว่าอย่างแรกคือพื้นฐานจิตใจของเราเองที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือว่ารู้สึกไม่มีคุณค่าในตัวเองนะครับ ข้อที่สองก็คือว่าอาจจะเกิดจากค่านิยมของครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตาเป็นอันดับต้นๆ มันก็เลยส่งผลให้เราเองเนี่ยเกิดปมในใจ แล้วก็ผลักดันให้เรารู้สึกกังวลถึงหน้าตาตัวเองมากเป็นพิเศษนะครับ ข้อที่สามก็คือมันอาจจะเกิดจากสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่อิทธิพลของการโฆษณาที่มีการเน้นย้ำนะครับถึงความสวยความงามที่เป็นสาเหตุหนึ่งได้เช่นกันนะครับ อันดับที่สี่ก็คือว่าอาจจะเกิดจากปมจากการถูกล้อเลียนในวัยเด็ก ซึ่งอาจจะส่งผลให้เราเองเนี่ยรู้สึกกังวลในรูปร่างหน้าตาตัวเองมากกว่าด้านอื่นๆนะครับ แล้วคำถามที่ว่าทำไมเราชอบคิดว่าตัวเองไม่สวยเนี่ยขั้นไหนล่ะครับถึงจะเรียกว่าเราป่วยทางจิต โดยปกติแล้วเนี่ยคนเราก็มักจะมองเห็นความบกพร่องของตัวเอง แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าปกปิดความบกพร่องนั้นให้รู้สึกดีขึ้นนะครับ อย่างการแต่งหน้าหรือว่าการทำศัลยกรรม ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คนทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ไม่แปลกเลยนะครับ ดังนั้นอาการไหนล่ะที่จะบ่งชี้ว่าภาวะชอบคิดว่าตัวเองไม่สวยเนี่ยหรือว่าภาวะของโรค บี ดี ดี ได้ลองเช็คสัญญาณเหล่านี้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับส่องกระจกบ่อยๆ โดยเฉลี่ยจะใช้เวลาในการส่องกระจกประมาณ สามถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน หรือว่าถามคนรอบข้างถึงรูปร่างหน้าตาตัวเองซ้ำๆด้วยความกังวลนะครับ หรือว่ามีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงหน้าตาตัวเองอยู่ตลอดเวลา บางทีนะครับใช้เวลาในการแต่งหน้านานมากๆ แล้วก็มักจะไม่กล้าออกไปไหนมาไหน หากไม่ได้แต่งหน้าหรือว่าแต่งตัว บางท่านทำศัลยกรรมบ่อยๆ และแม้จะทำจนสวยแล้วก็ยังคิดว่าไม่พออยากทำศัลยกรรมเพิ่มอีก บางทีคิดมากว่าตัวเองไม่สวย ไม่หล่อ ไม่มีความมั่นใจในหน้าตาของตัวเอง จนหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมด้วยซ้ำนะครับ หรือบางทีนอนไม่หลับเพราะเครียดเรื่องหน้าตาตัวเองต่อเนื่องกว่า หก เดือน ที่สำคัญนะครับ อาการไม่มั่นใจในรูปร่างหน้าตาตัวเอง อาการคิดว่าตัวเองไม่สวย ไม่หล่อ ต้องเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ก็คือว่ามีพฤติกรรมที่กังวลเกี่ยวกับหน้าตาของตัวเองจนไม่เป็นอันทำอะไรนะครับ ไม่กล้าออกไปไหน เพราะว่าอายหน้าตาตัวเอง หรือว่าบางท่านเนี่ยต้องลางาน ลาเรียนเพื่อไปทำศัลยกรรมแบบไม่หยุดหย่อน ลักษณะนี้จึงจะเรียกว่าเข้าข่ายมีอาการทางจิตเวชนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่หากเป็นการทำศัลยกรรมเพื่อความสวยให้ตัวเองบ้างเล็กน้อยนะครับ เมื่อสวยแล้วก็พอใจไม่อยากทำอีก ไม่รู้สึกกังวลถึงความบกพร่องนั้นอีก แบบนี้ก็ไม่จัดว่าเป็นโรคนะครับ โรคคิดว่าตัวเองไม่สวยเกิดในวัยไหนมากที่สุดนี่เป็นคำถามเลยนะครับ ส่วนโรค บี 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 พบผู้ป่วยเฉลี่ยร้อยละสามสิบสี่ โดยพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะครับ ที่สำคัญยังพบโรค บี ดี ดี นี้มากในคนโสดอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี แล้วก็ทั้งนี้จะพบอาการของโรคไม่ชอบรูปร่างหน้าตาตัวเองได้ตั้งแต่อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีเป็นต้นไปเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ ท่านนายแพทย์นิติพันธ์ธานีรัตน์ ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์ ท่านได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าจากสถิติปัจจุบันนี้นะครับ จะพบว่าผู้ป่วยโรค บี ดี ดี ที่เป็นเพศชายมีเพิ่มมากขึ้นถึง สอง เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือเป็นร้อยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ของผู้ป่วยโรค บี ดี ดี เลยทีเดียวนะครับ โรคที่คิดว่าตัวเองไม่สวย มีคำถามนะครับว่ามันจะรักษาได้ไหม โรคทางจิตเวชทุกโรคสามารถรักษาได้นะครับ โดยเบื้องต้นหากรู้สึกว่าตัวเองมีความผิดปกติ มีความกังวลในรูปร่างตัวเองมากจนเครียด แล้วก็ส่งผลต่อการดำเนินชีวิต เราก็ควรไปปรึกษาจิตแพทย์นะครับ เพื่อให้จิตแพทย์ท่านได้ประเมินอาการ แล้วก็ดำเนินการรักษาตามความเหมาะสม ทั้งนี้การรักษาโรคไม่ชอบรูปร่างหน้าตาตัวเอง แพทย์อาจจะให้ยาในกลุ่มคลายความกังวล ยาต้านเศร้า แล้วก็อาจจะรักษาร่วมกับการบำบัดพฤติกรรม ซึ่งแนวทางการรักษาในแต่ละเคสก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วย แล้วก็ความร่วมมือของผู้ป่วยเป็นสำคัญ หากเช็คอาการแล้วรู้สึกได้ถึงความไม่ปกติของจิตใจตัวเอง อย่าอายนะครับที่จะปรึกษาแพทย์ และแม้จะมีอาการเพียงไม่กี่ข้อ แต่หากรู้สึกไม่สบายใจก็ลองปรึกษาจิตแพทย์ เพื่อความสบายใจของตัวเองก็ได้นะครับ ไม่ไม่เสียหลายนะครับ เพราะหากรู้ตัวว่าผู้ป่วยไม่ยอมไปรักษา อาการเราอาจจะลุกลามไปถึงโรคซึมเศร้า หรือว่ารู้สึกอยากทำร้ายตัวเองได้เลย ดังนั้นนะครับ ก็อย่าให้ตัวเองไปไกลถึงจุดนั้นจะดีกว่า ในความคิดเห็นของคิดฮอดอีแม่ Channel นะครับ เข้าใจดีนะครับว่ารูปร่างหน้าตาจะมีความสำคัญในการเข้าสังคมนะครับ เพราะว่าคำว่า first impression มันจะสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับเราได้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญต้องยอมรับนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่านอกเหนือจากรูปร่างหน้าตาแล้ว สิ่งสำคัญหนึ่งก็คือความสามารถแนวความคิด ความรู้สึกนึกคิด แล้วก็การกระทำที่เราแสดงออกถึงความเป็นคนดีนะครับ แล้วก็แสดงออกถึงความสามารถไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่หน้าตา ก็น่าจะมีความสำคัญ มีส่วนในภาพรวมในการที่จะทำให้บุคคลคนหนึ่งนะครับ มีความสมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นคนที่ดีได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับ ที่จะมองแค่รูปร่างหน้าตา ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ข้อมูลและก็คลิปในเรื่องของโรคไม่ชอบรูปร่างหน้าตาของตัวเองนี้ คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ได้ชมและก็รับฟังนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคิดฮอดอีแม่ Channel นะครับ ผมเองก็จะพัฒนาคุณภาพแล้วก็การทำคลิปให้มีสาระดีๆให้กับทุกท่านต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ